อ่ะวันนี้นะครับบริษัทอินโนฟาร์มเน็ตเวิร์กผลิตภัณฑ์ภูตะวัน ได้มามอบในโครงการเพื่อน้องนะครับโครงการตามรอยพ่อที่เราทำอยู่นะครับซึ่งเราทำตรงนี้มานะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับที่มอบปุ๋ยผลิตภัณฑ์ต่างๆให้กับโรงเรียนให้กับวัดให้กับมัสยิดต่างๆให้กับอบตเทศบาล นะครับสหกรณ์หน่วยงานต่างๆนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมามอบให้กับโรงเรียนวัดโพน้อย อ้าวโรงเรียนบ้านวัดโพน้อยใช่ไหม <laughs> บ้านโพน้อยนะครับ วันนี้เรามอบเป็นลำดับที่หกร้อยแปดสิบเก้า นะครับโรงเรียนที่หกร้อยแปดสิบเก้านะครับ ที่เราได้ทำการมอบวันนี้นะครับก็เราจะมอบไปเรื่อยๆ นะครับมอบเรื่อยๆตลอดทั่วประเทศนะครับที่เราได้มอบให้กับโรงเรียนช่วยเหลือสังคมตรงนี้นะครับอยู่ในโครงการเพื่อน้องสร้างต้นกล้าของชาตินะครับเพื่อที่จะให้นะครับน้องๆนักเรียนต่างๆนะครับนักศึกษาต่างๆนะครับได้มีโอกาสตรงนี้นะครับมันมอบไปตลอดนะครับโรงเรียนไหนที่ นะครับมี ปลูกพืชปลูกผักนะครับช่วยอยู่ในโรงเรียนนะครับก็สามารถที่จะทำขอได้เลยนะครับขอกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกว่า สี่ร้อย จุดนะครับที่เราทำอยู่ทั่วประเทศนะครับก็ต้องฝากด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องนะครับขอบคุณทางอาจารย์ทางคณะกรรมการนะครับทางสมาชิกภูตะวันนะครับที่ได้ร่วมกันสร้างสิ่งดีๆสู่สังคมไทยนะครับขอบคุณอย่างสูงอย่าลืมนะครับเข้าติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ในช่องปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมใน YouTube นะครับใน Facebook ปุ๋ยภูตะวันกาญจนบุรีนะครับใน TikTok หรือในจุดอื่นๆที่ทำนะครับไม่ว่ารายการช่องเจ็ดสีรายการช่องห้าที่ผมทำอยู่นะครับก็ฝากรายละเอียดตรงนี้ด้วยขอบพระคุณอย่างสูงครับ